ใบเตย สุธีวัน ร่ำไห้เปิดใจครั้งแรก 3 เดือนแรกเหมือนตายทั้งเป็น หลังจากนักร้องลูกทุ่งสาวใบเตย สุธีวัน หรือใบเตย อาร์สยาม ที่เพิ่งได้รับอนุญาตให้ประกันตัวในคดี Forex 3D มาได้ไม่นาน โดยน้องชายลูกชาญวิทย์พร้อมทนายได้ยื่นคำร้องพร้อมหลักทรัพย์เป็นเงินสดจำนวน 5 ล้านบาท เพื่อขอปล่อยตัวชั่วคราวเมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ล่าสุดเมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน 2566 ใบเตยได้ออกมาไลฟ์ขายของครั้งแรกหลังได้รับประกันตัว โดยในช่วงหนึ่งของการไลฟ์ เจ้าตัวได้เปิดใจว่าขอบคุณทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตและขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้กันมาตลอด ในวันที่ใบเตยออกมาไม่คิดจะมีการต้อนรับที่ดีขนาดนี้ ที่ผ่านมาจะคุยกับครอบครัวตลอดว่าวันหนึ่งถ้าได้ออกมาสู่โลกภายนอก อยากหยุดพักทุกอย่างเลย อยากจะขออยู่กับลูก เพราะฉะนั้นวันนั้นสิ่งที่ทำให้รู้สึกแย่มากที่สุดคือพลัดพรากจากลูก มันทำได้รู้สิ่งที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตคือลูก เราไม่สนเรื่องงานเรื่องอะไรทั้งสิ้น ขอแค่ได้เจอหน้าลูกอย่างเดียว ขอแค่ได้อยู่กับเขา ได้ทดแทนเวลาที่เสียไป